เห็นนะครับเนาะ และขณะเดียวกันนะครับให้สังเกตดูตรงหน้าจอมือถือของเรานะครับเนาะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดให้พี่ๆดูนะครับ ผมกด Bypass เอฟ อาร์ พี แล้วนะครับ ในส่วนของหน้าต่างนี้มันฟ้องว่า before start you must connect your device to Wi-Fi นะครับ ในหน้าต่างนี้มันบอกว่าก่อนที่เราจะทำการใช้โปรแกรมตัวนี้นั้นนะครับเนาะให้เราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi บนมือถือของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับเนาะซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi บนมือถือของผมของผมนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะผมจะกดโอเคเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับเวลาโปรแกรมมันทำงานสำเร็จนะครับเนาะมันจะต้องขึ้นเป็นแบบนี้อ่าบนมือถือของเรานั้นนะครับเนาะมันก็จะขึ้นมาในหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับเนาะอ่า ทีนี้นะครับผมแนะนำนะครับเนาะให้พี่ๆนะครับตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะในการปลดนะครับเนาะในที่นี้ผมใช้เป็นภาษาไทยนะครับเนาะผมจะยกเลิกก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวงงนะครับเนาะผมถนัดใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะ เดี๋ยวผมดึงออกก่อนนะครับเนาะจากนั้นผมถอยมานะครับ ผมจะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะ ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะ United Kingdom นะครับเนาะเลือกเป็นตัวนี้นะครับกดโอเคนะครับ จากนั้นผมเสียบสาย ยู เอส บี เหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะกดในส่วนของปุ่ม Bypass เอฟ อาร์ พี อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ รอให้ในส่วนของตัว Windows นั้นทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับเนาะ กดแล้วนะครับ อ่านะครับถ้าหากตัวโปรแกรมนั้นนะครับเนาะทำงานสำเร็จนะครับเนาะมันจะขึ้นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ พร้อมกันนั่นเองนะครับเนาะตรง หน้ามือถือของเรานะครับนะครับเนาะมันจะปรากฏ Pop up Easy Firmware ขึ้นมานะครับเนาะหลังจากนี้นะครับให้พี่ๆกดคำว่า View เลยนะครับเนาะกดตรงฟังก์ชัน View นี้เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องนิดนึงนะครับเนาะเพื่อที่ พี่ๆจะได้เห็นชัดเจนนะครับ อ่ะตอนนี้ผมสลับกล้องมาแล้วนะครับเนาะอ่ะหลังจากนี้นะครับให้พี่ๆกดคำว่า view เลยนะครับ อ่าหลังจากนี้นะครับมันจะพาเรา พาเรามายังหน้า YouTube อ่าสักแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ อ่าหลังจากนั้นนะครับมันจะนะครับอ่าพาเรามายังหน้าอ่า Google Chrome ในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะอ่ะทีนี้อ่าที่เราจะต้องเตรียมไว้อีกอ่าเรื่องหนึ่งก็คือจะต้องเตรียมไว้ในส่วนของตัว Samsung เขาเรียกว่า Samsung accout นั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบในส่วนของมือถือของผมแป๊บหนึ่งนะครับเนาะที่มันลงทะเบียนไว้กับ Samsung accout นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเนาะผมเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะอ่ะโอเคมาทำอ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะภายหลังจากที่อ่าพี่ๆนะครับเนาะ อ่า ได้หน้านี้แล้วนะครับเนาะให้พี่ๆกด accept เลยนะครับ accept continue เลยนะครับ อ่าจากนั้นกด next เลยนะครับ อ่ากด no thanks นะครับ อ่าจากนั้นนะครับมันจะพาเรามายังหน้านี้นะครับเนาะให้พี่ๆพิมพ์นะครับ ยู อาร์ แอล นะครับเนาะว่า w w w นะครับเนาะ g o o g l e com นะครับเนาะพิมพ์ว่า w w w นะครับเนาะ g o o g l e com แบบนี้นะครับเนาะให้พิมพ์ว่าแบบนี้นะครับจากนั้นกด go เลยนะครับกด go เลย อ่านะครับภายหลังจากนั้นนะครับเนาะ เราจะได้หน้า Google Search ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ อ่ะพอเราได้หน้า Google Search ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับให้พี่ๆนะครับเนาะพิมพ์ว่า Samsung นะครับ S A M S U N G นะครับเสร็จแล้วเว้นวรรคหนึ่งวรรคนะครับเนาะแล้วพิมพ์ต่อด้วยคำว่าแอปนะครับอ่ะ พิมพ์แบบนี้นะครับเนาะ Samsung App แบบนี้นะครับนะจากนั้นกด go เลยนะครับเนาะกดค้นหาเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเราจะได้หน้านะครับเนาะเว็บไซต์ต่างๆแบบนี้นะครับเนาะจากนั้นให้พี่ๆนะครับเนาะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหานะครับเนาะ เว็บไซต์ของ Samsung เลยนะครับเนาะในที่นี้ผมจะใช้นะครับเนาะเว็บไซต์ Samsung ตัวนี้นะครับที่เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท Samsung นะครับเนาะ .com Leven Galaxy นะครับเนาะผมจะเลือกเว็บไซต์นี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ อ่าพอกดแล้วนะครับเนาะมันจะมี pop-up ขวางหน้าแบบนี้นะครับผมจะปิดไปเลยนะครับอ่าจากนั้นนะครับให้พี่ๆนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับหาหัวข้ออ่า Galaxy Store นะครับ ให้ให้ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหาเลยนะครับ อ่า ผมเจอแล้วนะครับเนาะหน้าตามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะอ่าหลังจากนั้นนะครับให้พี่ๆกดคำว่า go to Galaxy Store เลยนะครับ อ่าจากนั้นนะครับเลือก I have read and agree to all of above นะครับเนาะจากนั้นกด agree นะครับ อ่าจากนั้นนะครับให้พี่ๆกดอัปเดตเลยนะครับ กดโอเคนะครับ อ่าภายหลังจากที่ตัว Galaxy Store นั้นนะครับเนาะมันอัปเดตเสร็จนะครับนะมันจะเด้งกลับไปยังหน้า ติดล็อกในส่วนของ เอฟ อาร์ พี อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะหลังจากที่มันเด้งไปหน้านั้นปุ๊บนะครับเนาะให้พี่ๆนะครับ ดึงสาย ยู เอส บี ออกนะครับเนาะพี่ๆจะเห็นว่าเห็นว่ามันเด้งกลับมาหน้านี้แล้วนะครับเนาะเสร็จแล้วนะครับให้เสียบสาย ยู เอส บี อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้นะครับเนาะ ใช้โปรแกรมนะครับ Easy Samsung เอฟ อาร์ พี Tool นี้ทำการ Remote View เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะโดยการกดที่ Bypass เอฟ อาร์ พี นี้เลยนะครับ กดโอเคเลยนะครับ <coughs> รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้นะครับตัวโปรแกรม Easy Samsung นั้นยิง Remote View เข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะผมขออนุญาตสลับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมได้หน้านี้เหมือนเดิมแล้วนะครับเนาะผมกด View เลยนะครับ อ่าพอผมกด View ปุ๊บนะครับเนาะในรอบนี้นะครับมันจะพาเรามายังหน้า YouTube นั่นเองนะครับอ่ะหลังจากนี้นะครับให้พี่ๆกดตรงรูปคน กดตรงนี้เลยนะครับกดตรงรูปคนนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราจะได้หน้านี้นะครับให้พี่ๆกดหัวข้อที่ชื่อว่า Setting เลยนะครับกดหัวข้อนี้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับให้พี่ๆกดตรงหัวข้อ About นะครับกดตรง About นะครับอ่าจากนั้นนะครับให้พี่ๆนะครับกดตรงหัวข้อที่ชื่อว่า Google Privacy Policy นะครับเนาะกดหัวข้อนี้นะครับ อ่าจากนั้นมันจะพาเราเรามายังหน้า แบบนี้นะครับเนาะให้พี่ๆพิมพ์เหมือนเดิมเลยนะครับพิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 นะครับเนาะ ดอท กูเกิล ดอท คอม แบบนี้นะครับเนาะให้พิมพ์แบบนี้นะครับเนาะซึ่งมันจะมาให้เราเลือกอยู่แล้วละผมจะเลือกเป็น Google นี้เลยนะครับเนาะเลือกแบบนี้นะครับ อ่าจากนั้นเราจะได้หน้า search ของ Google แบบนี้อีกครั้งหนึ่งจากนั้นผมจะพิมพ์ว่า Samsung App เหมือนเดิมเลยนะครับ S A M นะครับอ่าพิมพ์แค่นี้เองนะครับเนาะในรอบนี้นั้นอ่า Samsung App โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผมจะเลือก Samsung App เลยนะครับ อ่านะครับเราจะได้หน้านี้อ่าเหมือนเดิมเลยนะครับให้เราปัดขึ้นปัดลงนะครับเนาะหานะครับ เว็บไซต์ของ Samsung เว็บไซต์ใดเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับในที่นี้ผมจะเลือกเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัมซุง ดอท คอม Eleven Galaxy นะครับเนาะผมจะเลือกเว็บไซต์นี้นะครับ จากนั้นนะครับมันจะพาเรามายังหน้านี้นะครับเนาะให้ปิด pop-up ที่มันขวางหน้านี้เลยนะครับ <coughs> จากนั้นนะครับเนาะให้พี่ๆปัดขึ้นปัดลงนะครับเนาะ <coughs> หาหัวข้อที่ชื่อว่า Galaxy Store เลยนะครับ <coughs> อ่าผมเจอแล้วนะครับเนาะ อ่าเป็นตัวนี้นะครับเนาะกด go to Galaxy Store เลยนะครับ <coughs> อ่าโอเคนะครับตอนนี้เราเราได้ในส่วนของแอป Galaxy Store แล้วนะครับเนาะจากนี้นะครับไอพี่ๆกดตรงแว่นขยายนี้นะครับนะตรงแว่นขยายนี้นะครับเนาะพี่ๆจะเห็นว่ามันมีแว่นขยายอยู่นะครับเนาะตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้นะครับกดเลยนะครับ อ่าจากนั้นนะครับให้พี่ๆพิมพ์คำว่า play นะครับ P L A Y นะครับพิมพ์คำว่า play เท่านั้นนะครับเนาะอ่าเสร็จแล้วนะครับ คำอัตโนมัติที่เราค้นหานะครับเนาะมันจะขึ้นมาอัตโนมัติว่า Play Service Hidden Setting นะครับเนาะอันนี้เป็นคำอัตโนมัติที่มันให้เรามานะครับเนาะเราก็กดตรง Play Service Hidden Setting นี้เลยนะครับเนาะกดตรงนี้เลยนะครับ อ่าจากนั้นเราจะได้แอปนะครับเนาะ Play Service Hidden Setting ให้เราดาวน์โหลดนะครับเนาะจากนั้นให้พี่ๆกดตรงลูกลูกศรนี้เลยนะครับเนาะ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ อ่าหลังจากนี้นะครับเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับเนาะให้พี่ๆนะครับใส่ในส่วนของอ่า Samsung Account เข้าไปนะครับเนาะพร้อมกันนั้นให้เตรียมมือ พร้อมกันนั้น <coughs> พร้อมกันนั้นนะครับเนาะให้พี่ๆนะครับเตรียมมือถือนะครับเนาะที่ได้ลงทะเบียนไว้กับทาง Samsung Account ให้เรียบร้อยนะครับเนาะ อ่ะผมจะใส่เข้าไปนะครับ เอฟ อาร์ พี วัน เอฟ ไอ เอ็กซ์ นะครับ at gmail dot com นะครับอ่ะ <coughs> อ่ะนะครับเนาะผมพิมพ์ในส่วนของ มาต่อกันนะครับเนาะหลังจากที่ผมนะครับใส่ในส่วนของ ไอ ดี ของ Samsung accout เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อ่ะผมจะใส่ในส่วนของ Password นะครับเนาะในส่วนของ Password นั้นนะครับผมขออนุญาตแอดพี่ๆนิดนึงนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมได้ใส่ในส่วนของอ่า Samsung นะครับเนาะ <coughs> Samsung Account เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะทั้ง ไอ ดี และ Password นะครับเนาะในส่วนของ Samsung Account นั้นนะครับผมได้อัดคลิปอธิบายวิธีการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะถ้าหากพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะสมัครไม่เป็นหรือสมัครไม่แม่นนะครับเนาะให้กลับไปดูคลิปของผมย้อนหลังได้เลยนะครับเนาะสำหรับวิธีการสมัครในส่วนของ Samsung Account นะครับ จากนั้นผมจะกด Sign In เลยนะครับ รอสักครู่นึงนะครับ จากนั้นนะครับผมจะปัดขึ้นนะครับเลือก I have เลยนะครับ จากนั้นเลือก Agree นะครับ ทีนี้นะครับมันจะส่งโค้ดนะครับเนาะมายังมือถือนะครับที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้กับทาง Samsung Account นั่นเองนะครับเนาะอ่ะมันส่งไปอีกเครื่องนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะมันส่งมายังเครื่องนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับ อ่าก็คือตัวนี้นะครับ อ่ามันส่งมาตอนเวลานะครับ อ่า ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดให้ดูนะครับ เป็น หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ กด Verify เลยนะครับเนาะ อ่า พอหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ในหน้าต่างนี้ผมจะกด cancel นะครับ อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ รอให้ในส่วนของ อ่า Play Service นั้นทำการดาวน์โหลดและทำการติดตั้งให้เรานะครับเนาะอ่ะ พอมันติดตั้งเสร็จปุ๊บหน้าตามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะให้พี่ๆกดตรงลูกศรนี้เลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราจะได้หน้านี้นะครับเนาะให้พี่ๆกดตรง Open Hidden Setting นี้เลยนะครับ กดเลยนะครับ อ่าพอกดปุ๊บเราจะได้หน้านี้นะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับให้พี่ๆปัดขึ้นปัดลงนะครับ หาหัวข้อที่ชื่อว่า Google Play Service นะครับเนาะวงเล็บ Web Page Onboarding Promotion นะครับเนาะให้กดตรงนี้นะครับเนาะ Google Play Service วงเล็บนะครับนะ Web Page Onboarding Promotion นะครับเนาะกดเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นมันจะเด้งมาให้เราใส่ในส่วนของอ่าให้เราตั้งค่าในส่วนของ Password นั่นเองนะครับเนาะในที่นี้ผมจะเลือกเป็น PIN นะครับเนาะเลือกเป็น PIN นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใส่นะครับแปด แปด แปด แปดนะครับเนาะแปด สี่ตัวนั่นเองนะครับเสร็จแล้วกด continue นะครับ แปด แปด แปดนะครับ แปดนะครับแปด สี่ตัวนะครับกดโอเคนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับอ่ามันจะเด้งมาหน้านี้ในหน้านี้นั้นผมจะไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับแล้วผมกด skip เลยนะครับ อ่าจากนั้นนะครับถ้าพี่ๆทำถูกต้องนะครับมันจะเด้งกลับมายังหน้านี้นะครับเนาะให้ปิดไปเลยนะครับ อ่าจากนั้นนะครับให้พี่ๆกดปุ่มนะครับปิดเครื่องนะครับเนาะ อ่าจากนั้นกด Restart เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในส่วนของสาย ยู เอส บี ผมขออนุญาตดึงออกก่อนนะครับเนาะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางในการปลดแนวทางนี้นะครับเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับพี่ๆยังสามารถนำไป ประยุกต์ใช้ปลดล็อกกับเครื่อง Samsung รุ่นใหม่ๆที่เป็น Android เวอร์ชันใหม่ๆได้ด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็อธิบายให้พี่ๆครับอ่ะทีนี้พอมัน reboot ขึ้นมามันจะได้หน้านี้นะครับให้พี่ๆปัดขึ้นเลยนะครับจากนั้นมันจะให้ใส่รหัสนะครับเนาะให้เราใส่รหัสนะครับเนาะที่เราตั้งเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับเนาะอ่ะก็คือแปด แปด แปด สี่ตัวนั่นเองนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้หน้านี้นะครับเนาะให้พี่ๆนะครับกด activate เข้าไปยังหน้าเมนูเลยนะครับ กด next นะครับ กด next นะครับ อ่านะครับ ในครั้งนี้เราสามารถใส่ในส่วนของ password ได้แล้วนะครับนั่นก็คือให้เราใส่ แปดแปดแปดสี่ ตัวนั่นเองนะครับ กด next นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าในรอบนี้เห็นไหมครับ ในหน้า Sync in Samsung นั้นมีปุ่ม Skip ให้เรากดแล้วนะครับเนาะให้เรากดปุ่ม Skip นี้เลยนะครับ กด Skip นะครับ จากนั้นปัดขึ้นนะครับ เลือก Accept นะครับ ในหน้านี้ผมกดโอเคนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในหน้านี้นะครับเนาะ ผมกด next เลยแล้วกันนะครับ ในหน้านี้นะครับผมกด skip นะครับ จากนั้นผมกด finish เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับอตอนนี้นะครับเนาะ ตัวเครื่องนั้นนะครับเด้งเกาะเด้งเข้าสู่หน้าเมนูของ Samsung จริงๆแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับเนาะแต่นะครับยังไม่เสร็จนะครับเนาะให้พี่ๆนะครับมาตรงหัวข้อ setting นะครับเนาะกดตรง setting เลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเนาะให้พี่ๆนะครับ มาตรงหัวข้อนะครับเนาะ lock screen นะครับเนาะให้ทำการเอา password ออกก่อนนะครับเนาะกดตรง lock screen นี้เลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับให้พี่ๆกดตรง screen lock type นะครับเนาะกดตรงนี้นะครับ อ่าจากนั้นให้ใส่รหัส แปดแปดแปดสี่ ตัวที่เราตั้งเมื่อสักครู่นั่นเอง เสร็จแล้วกด next นะครับ อ่าในที่นี้ผมจะเอารหัสอ่าที่เราตั้งเมื่อสักครู่ออกนะครับ ผมจะเลือกเป็น none ก็คือไม่มีนั่นเองนะครับเนาะเลือกเป็น none นะครับ อ่าตอนนี้ Screen Lock Type นั้นสถานะเป็น None แล้วนะครับ ไม่ใช่ PIN แล้วนะครับเนาะอ่ะทีนี้มาดูกันว่ามันไม่มีจริงไหมอ่าตอนนี้รหัสไม่มีแล้วนะครับเนาะอ่ะไม่มีแน่นอนแล้วอ่ะลำดับต่อมานะครับ เราจะทำการรีเซ็ตนะครับเนาะล้างเครื่องก่อนส่งมอบให้อ่าก่อนก่อนส่งอ่าก่อนส่งมอบงานให้กับลูกค้านั่นเองนะครับเนาะให้พี่ๆกดตรง Setting นี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมาตรง General Management นะครับตรงนี้นะครับ อ่าจากนั้นให้พี่กดตรง Reset เลยนะครับ จากนั้นเลือก Factory Data Reset นะครับ อ่าจากนั้นให้กด Reset เลยนะครับ กด Delete All นะครับ อ่าจากนั้นนะครับให้เราใส่ Password ของ Samsung Account ที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับเนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับในที่นี้ผมจะขออนุญาตแอบ Password นิดนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมใส่แล้วนะครับเนาะผมกด Done เลยนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้นะครับตัวเครื่องนั้นนะครับเนาะได้ทำการ erase แล้วนะครับนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในหน้าโลโก้สองนี้มันจะค้างนานนิดนึงนะครับ แต่ว่าหลุดแน่นอนนะครับในรอบนี้นั้นนะครับเนาะตัวเครื่องนั้นนะครับเนาะจะข้ามในส่วนของ Wi-Fi ได้นะครับเนาะ ข้ามในส่วนของหน้า Google Sync In ได้นะครับเนาะ ในส่วนของอตัวโปรแกรมนี้นะครับเนาะตัวโปรแกรม All in One นะครับเนาะตัวโปรแกรมนี้นะครับนะ ตัวโปรแกรม All in One ตัวนี้นะครับเนาะสำหรับพี่ๆในกลุ่มนะครับเนาะ support ผมนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะแจกไว้ให้นะครับเนาะ รอผมแก้ในส่วนของ บั๊กมันก่อนนะครับเนาะตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับผมเจอห้าเมนูแล้วนะครับเนาะ ที่มัน error นะครับเนาะเดี๋ยวผมแก้สักอีกสักนิดนึงนะครับเนาะ